สวัสดีค่ะ ไมค์ค่ะ
ยูนิคค่ะ
กิฟค่ะ
ค่ะ เราสามคนรับหน้าที่ดำเนินรายการ
อย่าลับอย่ารู้อย่าลองค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นโปรเจกต์นะคะ ที่อาจารย์ให้ทำในวิชาเล่าเรื่อง อันนี้ก็จะเป็นหนังไทยที่เราคิดว่าไปไกลระดับโลก ค่ะ ปกติคุณยูนิคดูหนังบ้างไหมคะ
ส่วนมากปกติเป็นคนชอบดูหนังอยู่แล้วนะคะแต่ส่วนมากหนังที่ดูจะเป็นเกี่ยวกับหนังฮอลลีวูดทางฝั่งอเมริกาค่ะ
อืม
แต่ถ้าเป็น หนังไทยอะคะคุณกิตกับคุณยูนิครู้สึกว่าแนวไหนเป็นสิ่งที่ชูโรงมากที่สุด
อืม ถ้า signature ของหนังไทยเนี่ยก็น่าจะเป็นหนังผีไหมคะ
ใช่ไหมคะคุณยูนิคเห็นด้วยไหมคะ
อืม
เห็นด้วยนะคะแต่ว่าถ้าในมุมมองของคุณยูนิคยูนิคก็จะชอบดูหนังแนวดราม่าผสมหนังผีนิดนึงมากกว่าค่ะ
อืมเช่นเรื่องอะไรคะ
เช่นเรื่องลัดดาแลนด์นะคะทุกคนจะมองว่าหนังลัดดาแลนด์จริงๆเนี่ยเป็นหนังผีแต่จริงๆแล้วมันซ่อนเรื่องราวความดราม่าไว้มากกว่านั้นมากค่ะ
ที่หน้าที่มาก
ค่ะ แต่วันนี้ที่เราจะพูดถึง เป็นหนังที่ไปไกลระดับโลกจริง
จริงค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง ร่างทรง
ร่างทรง
จริงๆร่างทรงนะคะเป็นภาพยนตร์สยองขวัญในค่ายของ GDH ค่ะกำกับโดยคุณโต้งบรรจง และโปรดิวเซอร์เกาหลีนะคะชื่อว่านาจงจิน ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยตรงนี้ นาฮงจินนะคะอ่านออกเสียงยากนิดนึง
นาฮงจินนะครับทุกคน
จริงๆค่ะเพราะว่าเป็นเกาหลี
อ่า
ค่ะตรงนี้ค่ะจะได้รางวัลเยอะมากถึง3รางวัลและออกฉายไปหลายประเทศมากๆค่ะตรงนี้ตกใจเหมือนกันปะเวลาเข้าไปดูจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันคือเรื่องจริงหรือเปล่า
ใช
ใช่
่
ใช่ไหม
คือก็คือดูจบก็คือต้องไป search แบบเฮ้ยพี่ย่าบาหยันมีจริงไหมอะไรยังไง
อืม
ป้านิ่มความ
เอ
เออ
เชื่อหรือต่างๆทุกคน
อ ใช่
ค่ะแบบเรารู้สึกว่านามสกุลยะสันเทียมีอยู่จริงไหม
อืม
และโรงงานมีอยู่จริงไหมแต่ก็ได้ข้อสรุปมาว่ามันคือ mockumentary
ใช่
mockumentary คืออะไร คือการที่เราทำเป็น documentary ที่เป็นการถ่ายทำที่ตั้งใจให้เหมือนสารคดี อย่างเช่นมุมกล้องการสัมภาษณ์มันจะไม่ใช่คนที่อยู่ในเหตุการณ์สัมภาษณ์จริงจะเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาทั้งหมด
อืม อืม
ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกใหม่มากๆสำหรับประเทศไทยและเป็นหนังที่จริงๆตอนนี้คงอยู่ใน แบบ ความทรงจำที่ดีของใครหลายๆค่นเนาะ
ใช เพราะว่าจริงๆแล้วดูจบแล้วทุกคนได้รับความตาตึงกลับไปแน่นอน
ใช
จริงค่ะ
่
อืม
เรื่องหมาเรื่องอะไรอย่างงี้
ใช
อืม่
ค่ะแล้วตรงนี้เราชอบส่วนตัวเรานะส่วนตัวมายชอบตัวละครปะนิมมากๆคือเราจะคิดว่าร่างทรงเนี่ย
อืม
วันๆจะต้องแบบเสียสติเนาะใช่ไหมจะต้องเป็นยังไงคุณยูนิค
อืม
จะต้องเหมือนออกจากโลกความเป็นจริงไปอยู่ในโล่กของจินตนาการดังนั้นเราคิดว่าการที่เป็นแฟนตาซีหรือว่าเป็นออกจากโลกความเป็นจริงเนี่ยทุกคนไม่สามารถทำได้มันอยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละคนเท่านั้น
ใช ใช่
ใช่
อืม
ค่ะแต่ป้านิ่มมีมิติกว่านั้น
อ่า
ป้านิ่มเป็นคนธรรมดาค่ะ
อืม
ป้านิ่มเปิดร้านเย็บผ้าป้านิ่มกินข้าวซื้อข้าวปกติปานิ่มเป็นคนธรรมดา
อื้ม
ที่มีความสามารถในเรื่องนี้จริงๆคือหนังบอกความเป็นตัวตนของป้านิ่มได้ดีมากถึงมี มนต์วิเศษ <laughs> หรือว่า เวทมนต์คาถาแต่เขาก็ยังคือคนธรรมดา
อืม
ใช่
ใช่
เขาไม่ได้หลุดเขาไม่ได้เสียสติ
อ่า
ค่ะอันนี้เหมือนคุณกิตจะอยู่ภาคอีสานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะตรงนี้เห็นเรื่องเสื้อแดงเนี่ยอันนี้มีความหมายว่ายังไงบ้างคะ
อืม เสื้อแดงเออมันเป็นความเชื่อของแต่ละภาคนะคะก็คือถ้าอย่างเป็นบ้านกิจเนี่ยก็คือถ้าห้อยเสื้อแดงไว้เนี่ยก็คือกันผีแม่ม่ายอะไรอย่างนี้ใช
ผีแม่ม่ายเป็นยังไงคะ
่ ผีแม่ม่ายก็คือจะเป็นผีที่ตายโดยที่ไม่มีผัวแล้วก็แบบ เออเหมือนจะมาหาจับผู้ชายในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยต้องห้อยเสื้อแดงไว้เป็นสัญลักษณ์ว่าเออบ้านนี้มีเมียแล้วอะไรประมาณนี้
อืม อ๋อ
จริงจริงๆตรงนี้ต้องขอแทรกเพราะว่านี่ก็อยู่ภาคอีสานเหมือนกันแล้ว
โอ้ยคนอีสานคือกันเด้สามคนนะเออ
ใช่คนอีสานคือกันและอยากจะบอกว่าความเชื่อของเกี่ยวกับสีแดงเนี่ยจริงๆไม่ได้มีแค่เรื่องของเสื้อแดงในหมู่บ้านของเราเนี่ยจะยังมีเรื่องเด็กผู้ชายที่อยู่ตอนเด็กเนี่ยอาจจะต้องทาเล็บสีแดงกันผีแม่ม่าย
อืม
อืม
นี่ก็คือความเชื่ออย่างหนึ่งด้วย
ใช่
งานศพเป็นไหมคะคนอีสานเหมือนกันคือเวลางานศพจะต้องไปเฝ้า
อืม
เป็นไหม
อ่า
ใช่
เป็นไหม
เป็นเป็นเหมือนประเพณีวัฒนธรรมจารีตของภาคส่วนภาคอีสานอ่ะอืม
ใช่ ใช
เคย่ไปเฝ้าไหม
เคย
เป็นไงตอนนั้นเป็นยังไงเป็นยัง
ประจำ
อืมคุณกิตก่อน
ไงคะ
ก็คือกลัวแต่ก็คือแบบเขาก็เป็นแบบญาติผู้ใหญ่เราอะเนาะเออก็
มีความอุ่นใจ
ใช่ก็คือต้องนอนเฝ้าจนกว่าจะถึงวันเผาใช่ก็เหมือนเรานอนส่งศพเขาครั้งสุดท้ายอะไรประมาณนี้
อืม อืม
นี่พูดขนลุกอะแล้วของคุณอยู่เนี่ยค่ะ
คุณยูนิคก็เหมือนคุณกิตเลยก็คือเหมือนเรา ไม่ว่าเราจะเป็นใครในญาติพี่น้องค่ะ เราสามารถไปส่งเขาได้โดยการที่ก่อนวันเผาเนี่ยก็คือไปนอนเฝ้ามันคือเหมือนการแสดงความรักหรือความผูกพันอย่างหนึ่งไม่ว่าเราจะผูกพันเล็กผูกพันน้อยเราสามารถแสดงความรักผ่านทางนี้ได้ค่ะ
อืม อืมอันนี้ขอเสริมนิดนึง
อืม
คือบ้านมายก็จะเป็นอย่างนี้เลยแต่เราจะส่งตัวแทนไปเพราะว่าแบบลูกหลานบ้านมายจะแบบเหมือนเขาจะห่วงห่วงลูกผู้หญิงห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบ
อืม
ไม่ให้นอนจะจ้างคนมานอน
อืม
แต่
อืม
อันนี้ไม่ใช่แค่การเฝ้าศพเฉยๆของธรรมเนียมบ้านมายจะเป็นการจุดธูป เขาจะมีธูปที่ใหญ่ที่สุดที่ไม่ใช่ธูปเล็กจะเป็นธูปที่ใหญ่ที่สุด
อืม
เขาบอกว่าธูปอันนั้นกับเทียนข้างๆห้ามดับ เพราะว่าไม่งั้นอ่ะการเดินทางของวิญญาณอ่ะ
Yes
เขาจะแบบเหมือนมืดอ่ะเหมือนเขาจะหลงทาง
อืมอุ๊ยอันนี้
อ่าใช่
ใช่
ก็คือบ้านกิจไม่มีเลยใช่เป็นความรู้ใหม่
ใช่อันนี้จะแบบเหมือนเป็นเฉพาะบ้านไม้แต่ว่าคนที่ไปก็จะต้องเป็นแบบผู้ชายเท่านั้นเพราะว่าลูกผู้หญิงจะกลัวเขาจะกลัวกัน
อืม
อืม
จะไปแค่คนเดียว
อืม
อืมความรู้ใหม่ที่น่าสนใจมาก
จริงจริงหนังเรื่องนี้สนุกนะแบบนอกจากแบบจะเป็นหนังผีที่น่ากลัวแล้วแบบสอดแทรกอะไรเยอะมากค่ะ
ใช่
จริง
อย่างเช่นแบบน้ำมะพร้าวอันนี้ อ่าไม่รู้ที่กรุงเทพมีไหมแต่ว่าที่ ต่างจังหวัดมีแน่นอน
มีมี
ต่างจังหวัดมีเหมือนกัน
ค่ะ
ก็คือก่อนที่จะหามขึ้นเตาเผาศพเนี่ยก็คือ
ค่ะ
จะมีการแจกมะพร้าวให้ลูกหลานแล้วก็เอาล้างหน้าก่อนขึ้นลง
ล้างหน้าเรา
ใช่ล้างหน้าศพ
ล้างหน้าศพ
อ๋อ <laughs> ขอโทษขอโทษ
เพราะว่าคือการความเชื่อของ
ล้างหน้าศพ
อีเราไม่ดีเลย
เรื่องนี้คือยังไงนะครับคุณกิตในการล้างหน้าศพ
อ๋อก็คือความเชื่อก็คือหมายถึงให้ลูกหลานนะคะแบบทำความสะอาดให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วครั้งสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยใช่
เพราะว่าเหมือนศพจะได้ไปแบบบริสุทธิ์แต่แบบสะอาด
ใช่
อืม
อืม
ใช่
สะอาดเป็นสัญลักษณ์ของความสะอาด
ใช่จะได้ไปการเกิดภพภูมิใหม่ที่ดี
ใช่
อ่า
ค่ะ อ่าแล้วอันนี้เคยอันเนี้ยบ้านไม้ไม่มีแต่ว่า เรื่องจุดเหมือนจุดประทัดใช่ไหมที่เราดูในหนังฉากมัน
อืมอืม
อ่าใช่
จะมีแบบฟิวเราเข้าไปในแบบในเมนเผาอะค่ะอันนี้บ้านคุณกิตหรือว่าคุณยูนิคมีไหมคะ
อืม บ้านกิจมีนะแต่ว่า
มีจุดประทัดแต่ว่าเป็นของยูนิคเป็นจุดข้างนอก
ค่ะ
อ๋
อื
อ๋อ
อ
ม
คือไม่เท่ขนาดแบบเข้าไป
อ่าไม่ได้เข้า
อ๋อแบบเราจุดของเราเองอะไรอย่างนี้
ใช่
อืม
แต่ของบ้านกิจก็คือมีแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจุดทำไมเหมือนกันหรืออาจจะแบบเป็นความเชื่อว่าแบบอัญเชิญดวงวิญญาณ เอออะไรประมาณนี้
อืม
ค่ะ อันนี้น่าสนใจนิดนึงค่ะจะเป็นเรื่องควาย
อืม
คือควายเป็นสัตว์ที่เหมือนในฉากสุดท้ายที่เป็น เขาเรียกอะไรฉากที่ขึ้นไปในตึกของตระกูลยะสันเทียค่ะ
อืม
จะมีการเอาควายขึ้นไปด้วยแล้วก็ทำพิธี
อืม
คือในภาคอีสานค่ะเราจะมองควายว่าเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมือง
ใช่
และ พวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะชอบกินวัวหรือควายเหมือนมายเคยเห็นคลิปหนึ่งมั้งคะที่เขาเหมือนเป็นร่างทรงเนี่ยแต่เขาอาจจะเป็นร่างทรงปลอมก็ได้
อืม
แต่กินต้องกินแบบเนื้อควาย
สดสด
จริงๆสดๆซึ่งเขาต้องกินเหล้าเข้าไปเยอะมากเพื่อจะได้เมาและกิน
ใช
เลือ่ดสดๆเข้าไปก็คือเป็นความเชื่อที่แบบเชื่อถือกันมานานเนาะก็
อืม ใช่ขึ้น
อืม
สงสารเหมือนกัน
อยู่กับ ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณ
ใช่แต่เขาจะรักควายมากคนอีสาน่
ใช
ตัวละครมิงตรงนี้ก็น่าสนใจค่ะ
อืม
แบบเป็นวัยรุ่นทั่วไปเนาะ
ใช่เป็นวัยรุ่นทั่วไปแต่ว่าไม่ได้แคร์ใครขนาดนั้นแล้วก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็น
ค่ะ
ใช่
แบบความสัมพันธ์กับครอบครัวก็ดูเหมือนพักอาศัยเฉยๆแบบไม่ได้รักแม่ไม่ได้รักนะรักพ่อเหมือนพ่อเสียอย่างนี้ก็จะมีฉากหนึ่งที่มิงโอเคไหมลูก
อืมใช่ อืม
ก็หนูก็ไม่ได้มีอะไรแต่วันหนึ่งเหมือนเขาโดนแบบผีเข้า
ใช่
แต่คนคิดว่าเป็นย่าบาหยัน
อืม
แต่จริงๆแล้วเหมือนจะมีฉากในหนังบางฉาก ที่บอกว่าย่าบาหยันต้องเข้าคนที่บริสุทธิ์
อืม
ซึ่งมิงไม่ใช่ แสดงว่าในหนังเราตัดตรงนั้นไม่ได้เลยเขาซ่อนกิมมิคไว้เยอะมากซึ่งเรารู้สึกว่าหนังเรื่องเนี้ย แบบดีจริงๆเนาะ
มันมีอะไรมากกว่าที่คิด
ใช่ทุกคนต้องรู้จักวิเคราะห์ในการดูหนังเป็นแต่ละตอนเพราะว่าจริงๆเราไม่สามารถตัดสินอะไรจากผิวเผินได้เราต้องมองจากลึกๆแล้วก็วิเคราะห์ให้ดี จากความเชื่อของแต่ละคนด้วย
ค่ะวัฒนธรรมตรงเนี้ยมีน่าสนใจอีกเยอะมาก แต่วันเนี้ย เราเอามาแค่นี้ก่อน เพราะว่าแต่จริงๆอ่ะเราอยากพูดเรื่องหนังอีกหลายเรื่องเลยหนังไทยเป็นหนังที่มีดีเยอะแยะมากมายแต่อันเนี้ยได้รับการโปรโมทเนาะจากต่างประเทศ
ใช่ ใช่ ใช่
คือถ้าไม่ได้คนเกาหลีคนนี้มา collab กับเรา
อ่า
คือหนังไทยเราอาจจะไม่ได้
โด่งดังขนาดนี้
ใช่
Yes, I agree.
ไม่ได้ go inter เลย
Yeah.
คืออยากพูดอีกหลายเรื่องเลย
ใช่
แต่ขอบคุณสถานที่จริงๆ ขอบคุณสถานที่ขอบคุณอาจารย์ที่ทำให้เราได้มาทำอะไรสนุกๆอย่างนี้
ใช่
ใช่ขอบคุณที่
ใช่ค่ะ
มอบวิชาให้เราไปศึกษาให้เราไปเหมือนทบทวนบทเรียนที่เราเคยได้ดูมาก่อนแต่บางทีเราอาจจะดูแบบ
ใช่ค่ะ
แค่ไม่ได้คิดอะไรแต่ในที่นี้เวลาเราย้อนกลับไปดูแล้วมาทำข้อมูลเราได้ศึกษาจริงๆว่าแต่ละอย่างแต่ละ detail มันมีอะไรสำคัญบ้าง
ค่ะแล้วมันได้ประโยชน์จริงๆค่ะก็ถ้ามีงานหน้าก็คงยินดีที่จะทำเนาะ
อืมได้ประโยชน์มากจริงๆ
ใช่
สนุกมาก
มากยินดีมากอืมขอให้มีบ่อย
จริงค่ะงั้นถ้าวันนี้ไม่มีอะไรแล้วเนาะ
ๆวันนี้ก็มีเท่านี้อืม
เราต้อง ค่ะเราก็ต้องขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ที่เล็กลงที่ไม่ใช่ต่างชาติแล้ว ก็ถ้าพูดถึงครอบคลุมมันครอบคลุมทุกอย่าง เขาก็จะแบบเหมือนอยู่เป็นเพื่อนซึ่งในเรื่องเนี้ยก็จะอยู่ด้วยกันหมด กินเหล้าบ้าง
อย่าลับ อย่ารู้ อย่าลองค่ะ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับหัวข้อของอาจารย์ คุณอย่าช็อตไมค์ดิ
เอาอย่างเริ่มอย่าง
สมมติเอาเปิดอ่ะทุกคนช็อตไมค์มาก